ทีนี้เรามาดูก่อนว่าในแอปเนี่ยใครเป็นตัวที่เป็นส่วนจริงที่ไม่มี i บ้าง ตัวที่ไม่มี i ก็จะมี a กำลังสองครับลบ b กำลังสองครับลบหนึ่งครับพวกนี้เอามาใส่วงเล็บครับจัดกลุ่มให้เป็นส่วนจริงครับ ส่วนจินตภาพของน้องก็คือ สอง เอ บี ไอ ครับ ใส่แอปครับ ทางขวาครับส่วนจริงก็จะมีตัวลบ b กับสามครับ ขออนุญาตใส่ในวงเล็บแล้วกันครับจะได้เป็นกลุ่มดูสวยงามดีครับส่วนจินตภาพก็คือ a ครับแล้วก็ตามด้วย i นี่ เขียนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ทางซ้ายครับ absolute คืออะไร absolute ก็คือ square root เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น square root นี่ยาวเลยครับ ส่วนจริงกำลังสอง ก็คือไอ้ก้อนนี้ วงเล็บเนี้ยยกกำลังสอง หลายคนบอกพี่อุ๋ยคะหนูไม่ทำแล้วค่ะ โจทย์อะไรคะเนี่ยมันเยอะจังใจเย็นน้อง มันกำลังทำให้เรากลัวอยู่ บวกกับส่วนจินตภาพกำลังสองจินตภาพก็คือ สอง เอ บี ยกกำลังสอง นะทางขวาไม่มีอะไรครับทางขวาเหมือนเดิมครับเพราะทางขวามันไม่ได้ยกอะไรอยู่แล้วมันเหมือนเดิมมันรอเทียบอย่างเดียว นี่ กลายเป็นอย่างนี้ พี่เชื่อนะหลายคนพอมาถึงบรรทัดนี้ แบบโอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยพี่สมการทำไมมันดูยากอย่างนี้น้อง ทุกปัญหาย่อมมีทางออก ลองสังเกตดีๆ อ่ะพี่ให้น้องสังเกตดีๆ